สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูสิจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องคำที่มีหอนำ ก่อนจะไปเรียนเรื่องหอนำ เรามาฝึกร้องเพลงหอนำกันก่อนนะคะ เริ่มกันเลย อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันหอหีบนำอักษรแปดตัว หญิง หยิบ แหวน หรู หอหีบนำอักษรแปดตัว หนี หมี เหงื่อ ไหล อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน นักเรียนอย่าลืมจดเพลงหอนำลงในสมุดภาษาไทยด้วยนะคะ และอย่าลืมอัดคลิปส่งคุณครูด้วยค่ะ ค่ะ เรามาเรียนเรื่องหอนำกันเลยค่ะ หอนำคือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวแรกคือ หอ เป็นอักษรนำ ไม่อ่านออกเสียง แต่อ่านออกเสียงอักษรตัวหลัง เช่นคำว่า หนาว หอนออาวอ หนาว หอหีบกับนอหนู เป็นพยัญชนะต้น สระอา คือสระ วอแหวน คือตัวสะกดนะคะ ค่ะ เรามาจดจำนะคะ อักษรนำที่มีแปดตัวนะคะ มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อักษรที่มีหอนำมีทั้งหมดแปดตัวประกอบด้วย หอนำงอ หอนำยอ หอนำนอ หอนำยอ หอนำรอ หอนำลอ หอนำมอ และหอนำวอนะคะ การอ่านหอนำจะอ่านออกได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือ อ่านออกเสียงพยางค์เดียว คือจะออกเสียงหอ แหวน หมายถึง เครื่องประดับสำหรับสวมนิ้ว หมอ หมายถึง ผู้ตรวจรักษาโรค หนาว หมายถึง อาการที่รู้สึกเย็น หมอน หมายถึง เครื่องนอนสำหรับใช้หนุนศีรษะ เรามาฝึกอ่านคำพยางค์เดียวกันนะคะ เหงา ใหญ่ หญ้า หวาน หนาม หมัก หยก หยุด หรู หลีก หวาย หมี หยิบ หวาน หมู เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบที่สองกันบ้างนะคะ แบบที่สองคืออ่านออกเสียงสองพยางค์ คือจะออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ถนน ตลาด จรวด หอนำที่อ่านออกเสียงสองพยางค์นะคะ สนาม ผนึก ขนม ฉลอง มาฝึกอ่านคำกันค่ะ ตลับ สนิม ถลุง จริต กนก ตลิ่ง เฉลิม ถนอม สมอง สมัย ขนุน ขยับขยาย สมอ ตลอด ฉลาม อร็ดอร่อย ค่ะ หลังจากที่นักเรียนร้องเพลงหอนำไปแล้ว แล้วก็เรียนรู้เรื่องหอนำแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบหก ของแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนอ่านแล้วระบายสีคำที่เป็นอักษรหอนำด้วยสีม่วงนะคะ หอนำให้ระบายด้วยสีม่วง ถ้าไม่ใช่หอนำให้ระบายด้วยสีเขียว อย่าลืมนะคะ อันไหนที่เป็นหอนำให้ระบายด้วยสีม่วง แต่ถ้าคำไหนที่ไม่ใช่หอนำให้ระบายด้วยสีเขียว ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูสิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ